วันนี้นะครับ เอารถ มาใส่ดินให้ลูกค้าดูนะครับ มาเทสรถดูครับ ฮิตาชิสองร้อยครับ เต็มพุ่งกีครับ ตายเลยลูกพี่ อะเด้งอะเด้ง มาแล้วครับ โอ้เยี่ยมมากครับ แรงเหลือครับ
เทสทดสอบรถใหม่ เต็มกล่องครับเต็มกล่อง รถประกอบใหม่นะครับ มาเทสทดลองว่าผ่านหรือไม่ผ่านวันนี้ Fuso เอ็ม หกสิบ เทอร์โบอินเตอร์ แรงไม่แรง เหลือล้นๆครับแบกเต็มลำเลยวันนี้
ดินมันมัน
วิ่งรอบไม่สุด เกียร์สอง ฟาดสามเลยไหม สามไปเสยเลยท่าน <laughs> เร่งไม่ได้เตะแรงเลย ตายแล้วนี่ กดขึ้นสามขึ้นเนินไปเลย โอ้แรงเหลือเหลือเหลือล้นล้น ประเดิมเที่ยวแรกนะครับทดลองทดสอบ ถ่ายวันนี้ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ วันนี้มาเอาฟูโซมาทดสอบ ตัว เอ็ม หกสิบ Turbo Inter แรงเหลือล้นครับรอบแรกวันนี้ test ทดสอบเต็มกล่อง ต่อที่อู่เรามั่นใจได้ครับ มาดูเที่ยวนี้ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ต่อสีทองยุทธคานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สี่ ห้า สี่ ครับ